เอาละครับกับสวัสดีเราราชา Roblox ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม map ที่มีชื่อว่า Blox Fruit อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะฮะนี่แล้วก็จะมาแจกเหมือนเดิมนั่นแหละครับผมก็เป็นสคริปต์นะครับ นี่เดี๋ยวเรากด Executor ดูนะครับผมว่าจะเป็นสคริปต์อะไรนะครับผมดูพร้อมกันเลยนะ นี่กด execute ไป ฟ้าบนี่เลย มันอ่านว่าอะไรเนี่ย Serious Serious Hub นะครับผม Serious Hub แต่ว่ารู้สึกว่ามันแปลกๆนะเห็นไหม ฟังก์ชันมันแปลกๆฮะ auto farm auto farm auto farm 1 auto farm 2 auto farm 3มันจัดเรียงอะไรของมันเนี่ย แล้วก็มีอันนี้ครับผม teleport นะ แล้วก็ teleport 2โห combat combat 2 dungeon โอ้โห ลงดันนะ นี่ลงดันได้ปกติ แล้วก็ misc นะ แล้วก็ misc 2โอ้โห โอ้โห โอ้โห มาละ เยอะอยู่นะนี่นะ เฮ้ย ค่อนข้างเยอะนะ โอเค งั้นเดี๋ยวลองฟาร์มดีกว่าครับผมว่ามันจะเฟี้ยวฟ้าวขนาดไหนสำหรับเจ้าตัวนี้ เฮ้ยทำไมมันคับยากจังอะ อ๋อแป๊บหนึ่งนะไอ้รูปกวางนี่ไปไกลๆหน่อยดิ นี่ เราจะลองเปิด auto farm ดูนะ ว่าจะฟาร์มได้จริงหรือเปล่านะ อย่าลืมเลือกอาวุธล่ะสมมติว่าถ้าเราไม่ได้เลือกอาวุธนะ อันนี้สมมติว่าอาวุธเราเป็น none อยู่นะ ดูนะครับ นี่เราเปิด auto farm เลย เนี่ยมันก็จะ warp ไปแบบนี้แหละ warp ไปปรากฏว่ามันยืนเฉยๆนะมันไม่ทำอะไร เนี่ยมันยืนโง่ๆเนี่ยมันไม่ทำอะไรเลย เพราะว่าเราต้อง select อาวุธก่อนนะ โอเค งั้นเราก็ต้อง select อาวุธก่อนนะครับ พี่จะเอาเป็น black leg นะครับผม เห็นไหม เนี่ย โอ้โห ตีปกตินะ แล้วรู้สึกว่ามันเหมือนจะดึงมอนด้วยนะ เฮ้ย มันดึงมอนหรือเปล่าเนี่ย โอ้ เดี๋ยวดูนะ ฟาร์มไปเรื่อยๆ ฟาร์มเร็วอยู่นะ เดี๋ยวดูก่อนว่าฟาร์มเร็วกว่าไอตัวที่พี่แจกเมื่อเช้านี้ไหม เมื่อเช้าแจกอะไรนะ เนน่าครับใช่ไหม ดูกันว่าตัวนี้มันจะฟาร์มเร็วกว่าไหม โอเค เดี๋ยว up stat ก่อนนะ up stat เป็น melee จิ๊บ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 โอเค มันเหมือนจะเท่ากันนะ อือฮึ ยังไงของมัน โอเค แป๊บหนึ่งนะ อันนี้คือเราฟาร์มแบบเขาเรียกว่าฟาร์มปกตินะ เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มบอสกันนะครับผมว่ามันจะได้หรือเปล่า ฮึบฮึบฟาร์มไปเรื่อยๆ โอเค เดี๋ยวถ้าเรายกเลิกการฟาร์มล่ะ ยกเลิกการฟาร์มปุ๊บ ก็ โอเค เดี๋ยวก่อนเอ้ย นี่เรายกเลิกการฟาร์มแล้วนะ เราจะไปเตะเขาไม่ได้ดิ เรายกเลิกแล้วนะ โอ้ช่วย โอเค เราแตก เดี๋ยวนะ อันนี้เรายกเลิกการฟาร์มแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราไปฟาร์มบอสดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไง select boss นะฮะ select boss เราจะไปฟาร์มบอสเวลเท่าไหร่ดี เอาเป็นเวลเท่าไหร่ดีเวล200แล้วกันนะ แบบเฟี้ยวๆไปเลย เวล200แล้วเราก็กดอะไรต่อไป auto farm boss นี่เราลืมเลือกอาวุธฟาร์มบอสนะครับผมแล้วก็แบ็คเล็กนั่นแหละ แล้วก็เปิด auto farm boss ดู นี่ไง โอ้โห warp เร็วมากแป๊บเดียวนะ นายวิ่งเร็วโคตรเลย ไม่ใช่วิ่งมันคือการเหาะแหละ เดี๋ยวดูกันนะครับผมว่ามันจะไปฟาร์มบอสที่ไหนนะ ฟาร์มบอสเวล200อยู่ไหนวะเนี่ย ไม่เคยเล่นเฮ้ยโห auto farm 1 auto farm 2 auto farm 3มันเรียงอะไรของมันวะ เฮ้ย ยังไงเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราดูก่อนนะว่าจะฟาร์มบอสได้หรือเปล่านะครับสำหรับตัวนี้ หรือว่าเราไปแล้วบอสไม่มีโหนี่เหรอ จุดเกิดบอสตรงนี้เหรอ เอ๊ะรับ quest โหจะตีบอสต้องรับ quest ด้วยเหรอ อ้าว เออ อะไรเนี่ย โอเค รับ quest ไปดิ รับเองก็ได้ confirm ไป อ้าว เราเวลไม่ถึงอ่ะ โอ้โห ว่าแล้วเชียวทำไมรับไม่ได้ งั้น เราเปลี่ยนที่ดีกว่า เอาเป็นบอสเวล120ก็ได้อะไป ไป อ่ะ เปิดใหม่ ไป warp กลับ warp ไปแล้ว warp กลับเพื่ออะไรครับเนี่ย โอเค โห ไปเร็วมาก warp เร็วมาก ไปมานี้หายห่วงเลยนะ ผมว่าเรา warp เร็วเฮ้ย ยังไม่โดนแบนนะตอนนี้ เมื่อไหร่จะถึงอ่ะ บอสเวล120นะ น่าจะชิวๆนะพี่ว่านะ ถึงยัง ถึงยัง ยังไม่ถึงอ่ะ หลังจากที่เราฟาร์มบอสเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปลองฟาร์มแบบธรรมดาดูแล้วคือ auto farm นี่ไง ฟาร์มบอสปกติเลยนะ เนี่ยตีเข้าไป ตีเข้าไป ตีเข้าไป เรียบร้อยบอสแตกแล้ว หลังจากนั้นเราก็รอบอสเกิด งั้นก็เราปิดไป เราไม่ฟาร์มละ เราไปฟาร์มอะไรดีเนาะ เดี๋ยวนึกก่อนนะ auto quest คืออะไร ทำ quest เหรอ หรือว่าอะไร อ่ะ เดี๋ยวลองฟาร์มอีกทีสิ จะเป็นยังไง มันจะ bug หรือเปล่า ก็เลือกอาวุธนะครับ นี่เลือกอาวุธเป็นแบงค์เล็ก แล้วก็ทำการเปิด auto farm ไป นี่ แล้วพี่เกก็ warp มาอีกแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวดูครับผมว่าจะเป็นยังไง ฟืบ โอ้โห ทะลุ ทะลุ ทะลุตึกเลย โอ้โห จัดเลย นี่ มาละ นี่ โอ้โห เวอร์ชันใหม่ตีแบบโคตรเร็ว โอ้ แหลกแหลกแหลกอุ้ย แหลกแหลกทุกคนแหลกไหมอะแหลกอยู่นะ เนี่ย มันก็ตีไปเรื่อยๆของมันนั่นแหละ โอ้โห ทำท่าว่าเหมือนจะรวมมอนนะ แต่ว่าไม่รวมนะ เฮ้ย เอาจริงอะตอนแรกพี่เรียกว่ามันรวมไง เพราะว่าพี่ run ครั้งแรกนะครับผม ตอนที่ได้ลองสคริปต์ในครั้งแรกนะ มันรวมมอนด้วยทุกคน แล้วพี่ไม่ได้คิดไปเองนะ คือมันรวมได้จริงนะ แล้วโทรศัพท์พี่มันก็แรงด้วยสิ CPU มันอะโคตรแรงเลย ปรากฏว่ามันรวมได้ แต่ว่าพี่พออัดคลิปครั้งที่2เนี่ย ตอนนี้เนี่ย มันรวมไม่ได้ โอ้โห ทุกคนอดเห็นช็อตเด็ดเลย น่าเสียดายมากเลย เนี่ยมันไม่ใช่รวมบั๊กแบบนี้นะอันนี้คือมันรวมบั๊กนะปกติมันจะไม่บั๊กเลยนะฮะเรา run ครั้งแรกอะ โอ้โห เนี่ย มันคล้ายๆว่าจะรวมให้เราอยู่นะแต่ว่ามันไม่ตีไง แล้วพี่แกก็ตีไปเรื่อย อ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปลองฟังก์ชันอื่นกันนะ อู้แถวนี้ทำไมไม่ค่อยมีคนเลยอ่ะคนหายไปไหนหมดอ่ะ เดี๋ยวอุ้ยอย่าบังเราดิ อ่ะปิดไป เฮ้ยปิดไปดิ จะขึ้นมาอะไรนักหนาเนี่ย ไอ้เจ้ากวางเนี่ย เดี๋ยวไปเช็คคนดิโอ้คนก็เยอะอยู่นี่นา คนเยอะอยู่นะ แล้วมันก็ฟาร์มไปอย่างนี้แหละอ่ะปิดไปปิดไปถ้าเราปิด auto farm แล้วก็เรียบร้อยเราโดนลุมแล้วก็ตาย โอเคเดี๋ยวเราลองไปใช้ฟังก์ชันอื่นดูก่อนนะ ก็ auto farm 2คืออะไรวะเนี่ย auto farm 2ไอ้ auto farm 1เดี๋ยวเมื่อกี้เราใช้อะไรวะ เดี๋ยว อ๋อ auto farm 1ก็จะเป็นพวก auto saber auto superhuman โอเค auto farm 2คืออะไร auto player hunter คืออะไรวะ อ่ะไม่รู้จักหรอกเราไม่เล่นไม่ถึง auto sex x อะไรเนี่ย auto accessory คืออะไร อุปกรณ์เสริมใช่ไหม accessory ไม่มีอุปกรณ์เสริมนะช่างมันปิดไว้ อ่ะ auto โอ้โหมันเยอะมาก auto farm 3มันเป็นอะไรเนี่ยให้มันกดยากจังเลย auto farm 3นี่คืออะไรอ๋อนี่คือการ up stage นี่เอง แล้วก็ส่วนเป็นการ warp ล่ะ นี่คือเป็นการ warp ใช่ไหม teleport and buy โซรุ อะไรเนี่ย โอ้ย เราไม่น่ากดเลย มันคือการ warp ไปซื้อของนั่นเองเห็นไหมแล้วกดอะไรอ่ะเมื่อกี้เห็นไหมแล้วเราซื้ออะไรอ่ะเมื่อกี้ งงเลยเราซื้ออะไรวะ เดี๋ยวไปดูใน Inventory สิ เอาเราซื้อดาบคาตานะเหรอมันใช่เหรอ เมื่อกี้มันซื้ออะไรนะเราไม่เห็นเมื่อกี้อ่ะโอเคงั้นไม่ก็ไปเลย อ่ะช่างมันช่างมัน โหนี่ buy 2นี่เราซื้อ superhuman ได้เลยเหรอ อะไรเนี่ย อ้าวซื้อนี่เหรออะไรของมันอ่ะ โอเค เฮ้ยมี auto EXP คูณ2ด้วยว่ะทุกคนโคตรแจ่มเลย แล้วก็มีซื้อ EXP คูณ2ด้วยนะ เฮ้ย Combat อันนี้ Combat นี่จะเป็นการ Aimbot ใช่ไหมก็คือ การล่าค่าหัว Aimbot สมมติว่าถ้าเราเลือก Player เอาเป็นใครดี ใครดีที่มันแบบ ไก่ๆหน่อยแล้วกันเฮ้ยมีแต่ไก่นี่หว่าในนี้แล้วก็ไก่อ่ะคนอื่นก็ไก่เนี่ยเอาเป็น UWV ดูดิ โอเคนายเราขอโทษนะเดี๋ยวเราจะว่าไปหานาย ไหนอะ UWV อยู่ไหนอะอ้าวไม่เห็นเฉย เอา refresh สิ อ้าวมันหายอะ ไม่ได้หายหรอกมันแสดงได้แค่นี้นะ โอเคเอาคนอื่นก็ได้เอาคนไหนก็ได้แล้วเราไม่ต้องยุ่งหรอกอะ กลัวจะว่าไปหาตัวตึงอะดิเดี๋ยวเราแตกโอเคงั้นเอาตัวเลือกกัน เราก็จะลองกดดูแล้วนะครับผมว่า aimbot จะเป็นยังไง aimbot ปืน ไม่มีอะไรเกิดขึ้น Kill Player กันเปิดดูสิ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอาเราลอง teleport to player ดูสิ แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อะไรเนี่ย ลองดิสิ teleport ใหม่ดิ มันก็ไม่ warp ให้เรา โอเค ก็สรุปได้ว่าล่าค่าหัวใช้ไม่ได้นะครับ ประมาณนี้ เอ๊ะ warp ใหม่ดิ อ่ะเราปิด เอามันก็ warp ไม่ได้เหมือนเดิม โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ dungeon ลงดันปกตินะครับ โอเคเนาะ ก็ถ้าใครอยากเล่นตัวนี้ก็ ในด้านล่างคอมเมนต์นะ โอเคสำหรับคลิปนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะ เหนื่อยแล้วกับการรีวิว